คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ตำรวจ ทุกคนพกปืน ดูแลตัวเองด้วย ข้างในเราไม่รู้ว่าเขามีใครบ้างยังไง ดูแลตัวเองกันด้วยนะทุกคน
นอกด่วนๆเลยนะ
หมอระวังนะ
คุณตำรวจมาทำอะไรครับเนี่ยฮัลโหล
เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้มีสายรายงานว่าชาวลิตเนี่ยหนีมากบดานที่นี่ พวกคุณเห็นชาวลิตหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่ที่นี่มั้งครับผบ
เอ้ยผมขอเข้าไปค้นหน่อยได้ไหม
ผมว่าเราคุยกันได้นะครับผบ
ตอนนี้นะครับ ผมมีหมายนะครับ ให้ค้นที่นี่ได้นะครับ แล้วผมเนี่ยต้องขออนุญาตค้นที่นี่นะครับ พวกคุณ
กรุณาให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับผม
คุณก็รู้ว่าถ้าช่วยชาวอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
หมายจับ ตอนนี้มันหนักนะ คดีที่ช่วยเหลือนักโทษเนี่ย
ถ้าคุณขัดขวางก็มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือนะครับผมจำคุกตลอดชีวิตนะครับ
แต่ว่าคุณหนูไม่ได้มาที่นี่นะครับผบ
คุณตำรวจเข้าไปค้นเลยครับ
ยังไงก็ต้องขออนุญาตตรวจค้นนะครับ
ผมคงให้ค้นไม่ได้นะครับ คุณมีหมายหรือเปล่าครับ
มีครับผม
มีหมาย
ครับ
ขออนุญาตค้นด้วยครับผมกรุณาให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะฮะ
เฮ้ยเข้ามาเว้ย
เฮ้ยคุณมีสิทธิ์อะไร
วางปืนครับวางปืนลงครับผมไม่อยากใช้ความรุนแรงที่นี่นะวางปืนลง
ช่วยเราทุกคน
วางปืนลง
พีช่วยเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าเข้ามาไอ้นี่ตาย
เฮ้ยทุกคนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เฮ้ย
ถอยไปถอยไปหมด
เดี๋ยว
เจ้าหน้าที่เก็บปืนเจ้าหน้าที่เก็บปืนก่อน
ถอยไปหมด
ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ถอยออกไปถอยออกไป
ใจเย็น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 
นี่ต่อหน้าตำรวจนะเว้ยคุณกล้าขัดขืนได้ไงวะ
ใจเย็นใจเย็น
เขากล้า
ถอยออกไปไม่งั้นไอ้นี่ตาย
ใจเย็น
พี่คุโรใจเย็นพี่คุโรใจเย็นนะ
ใจเย็นค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน ผมมีหมายนะผมทำตามหน้าที่น่ะ
คุณหนูครับคุณหนูหนีไปดีกว่าครับ
เอ้ยคุณตำรวจเข้าไปเลย
ถอยไปถอยไป
ไปสิ
ถอยไปคุณหนูหนีไปครับคุณหนู
ใครขัดขืน
คุณหนูหนีไปครับคุณหนู
อนุญาตให้ใช้ taser อนุญาตให้ใช้ taser อนุญาตให้ใช้ taser ได้
จับตายมันเลย
เอ้ยชาวลิตวิ่งออกมา
โอ้หมุนดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยระวังระวัง
เกี่ยวถอยไป
เร็วๆขึ้นมา
โอเคไปคุณเมย์ ไปคุณเมย์ไป เมย์คุณเมย์ไปเดี๋ยวก่อน
รถ
คุณเมย์เดี๋ยวก่อน คุณเมย์เดี๋ยวขับออกไปแล้ววนกลับไปดูผมจะดูว่าพวกผมเป็นอะไรเปล่า
ค่ะ ได้ค่ะ พอดีว่ารถคันนี้
คุณเมย์ดับ กด S ดับไฟหน่อยคุณเมย์ โอเคคุณเมย์เดี๋ยววนกลับไปดูหน่อย โอ้คุณเมย์ถอยจอด แป๊บนึงนะ คุณเมย์ถอยหลังอีกถอยหลังอีก พี่โดนจับหมดเลยอ่ะ เอ้ย
อ๋อ
ชิบหายแล้ว
โชคร้ายจัง
คุณเมย์ถอยเลยดีกว่า พวกเขาโดนจับหมดแล้ว คุณเมย์
อันนี้เรา ทำยังไงกันต่ออะคะ
มีข่าวอะไรบ้างไหมอ่ะผม งั้นคุณเมย์พาผมไปร้านเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะเดี๋ยวเมย์พาไปค่ะ
ผมต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
คุณเมย์ รู้เหรอว่าผมอยู่เนี่ย
พอดีว่าค่อนข้าง
คุณแอบตามผมใช่ไหม
คือ เป็นห่วงนะคะก็คือแบบเหมือนเราแบบหัวอกเดียวกันนะคะโดนทอดทิ้งนะคะ
โอเคขอบคุณนะคุณเมย์
ก็เลยรู้สึกเป็นห่วงค่ะ
ตอนนี้ผมต้องการร้านเสื้อผ้า
ใกล้ถึงแล้วค่ะรอแป๊บนึงนะ
ได้ครับคุณเมย์ คุณเมย์พอจะรู้ไหมผมว่าถ้าเราไม่เอาคืนน่ะก็เท่ากับเราหนีอย่างเงี้ยไปเรื่อย
คือถามว่าเมย์เอาคืนได้ไหมต้องเอาคืนได้แต่เราต้องวางแผนนะคะว่าจะเอายังไงกันแน่ คือเราต้องเอาให้เด็ดขาดเลยทีเดียวอะคือเอาทีแบบ ให้มันไม่สามารถเอากลับคืนเราได้อีกทีอะค่ะ
โอเค
นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ
แต่คุณเมย์ก็ต้องระวังตัวนะ
ได้ค่ะ
ผมต้องเปลี่ยนเสื้อครับ ชุดนี้เลยไหม แป๊บนึงนะเอาเสื้อที่มันแบบ คลุมๆไปเลยอะ มีชุดไหนที่มันคลุมมากกว่านี้ไหม เอานี้แล้วกันคลุมทั้งตัวเหมือนจรจัดดีจะได้เหมือนแบบ ผัวเมียเก็บขยะ โอเคกางเกงเปลี่ยนด้วยเพราะเมื่อกี้มันเห็นแล้ว กางเกงเอากางเกงแบบบ้านๆแล้วกันธรรมดารองเท้า เปลี่ยนสีกางเกงเป็นสีนี้รองเท้า เอาแบบบ้านๆผ้าใบ อ่ะอันนี้ก็ได้
ได้ข่าวอะไรมาบ้างไหมอะ
ผมเอาเนี้ยที่ผมสืบมาตั้งแต่เมื่อคืน คุโรอ่ะมันเปิดร้านใหม่ กับพวกน่าจะเป็นมันน่าจะหุ้นกับผบอ่ะผมอยากเอาคืนพวกมันบ้างแล้วอ่ะ คุณเมย์พอจะรู้จักร้านนั้นไหม
ก็พอได้ทราบข่าวนะคะก็เหมือนกับคุโรค่ะเขาเซ้งร้านซื้อร้านเป็นบาร์เหล้า ขนาดขนาดเล็กอันนี้จะให้เมย์พาไปเลยไหม
โอเค เดี๋ยวผมแป๊บนึงนะผมใส่แว่นก่อน
เราต้องพรางตัวให้เรียบร้อยนะคะมันอันตรายมากสำหรับพวกเราสองคน เราก็ถูกหมายหัวด้วยสองคน
อ่ะ
ถ้าเจอนี่จบเลยนะคะ
โอเคได้แป๊บนึง โอเคงั้นคุณเมย์เราไปดูลาดเราก่อนไป เราจะเอาคืนละ
แต่ว่าเมย์ได้ยินข่าวมาเรื่องฐานลับอะค่ะ
อ่า
เรื่องเลือดนี้ ไอ้คุณชาวลิตทราบหรือยังคะ
อ๋อเออว่ะ คุณเมย์ งั้นคุณเมย์ไปฐานลับผมได้ไหมผมจำฐานตัวเองไม่ได้เหมือนกันอ่ะ
อืมได้ค่ะเพราะเมย์ก็
เออ
ค่อนข้างเต็มตัวกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเพราะเมย์ก็ติดการ วางแผนแล้วก็ติดตามท่านเฮล่ามาก็เลยได้ประโยชน์จากด้านนี้เยอะนะคะ ยังไงเดี๋ยวพาไปนะ
เอาตรงๆได้ครับคุณเมย์เอาตรงๆเลยคือ ที่เขาบอกว่าคุณเมย์เนี่ย เป็นชู้กับซูทนี่จริงไหม
เอ่อไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
อ่า
คือเมย์กับซูแค่แบบ เหมือนกับเขามีความอะไรอาวรณ์กับเมย์อะค่ะคือเขาชอบเมย์อะ ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อก็คือคุณเมย์สวยแล้วเขาก็เลย ชอบคุณเมย์
ใช่ค่ะคือเขาชอบแล้วก็เขาค่อนข้างแสดงออกหน้าออกตาเกินไปก็เลยทำให้คนอื่นเขาเห็นก็เลยมองเมย์ไม่ค่อยดีนะคะ
งั้นเอางี้ไหมผมจะตอบแทนคุณเมย์ที่ช่วยผมด้วยการที่วันเนี้ย ผมจะฆ่าซูสให้
จริงเหรอคะ
ถ้าเกิดผม
คุณทำได้เหรอ
ถ้าเกิดผมฆ่าซูสได้ คุณเมย์ก็จะหลุดพ้นจากมลทินถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ เมย์ก็จะได้เป็นอิสระ
เออ คุณเมย์ระวังครับ แล้วก็ผ
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
มเองก็น่าจะจบเรื่องคดีตรงนั้นด้วยแหละ ฐานผมมันจะเป็นทางลงอ่ะคุณเมย์ ในข้างหน้า
ค่ะเลยมาแล้วค่ะเนี่ย
โอเคคุณเมย์ เดี๋ยวผมมีเรื่องให้คุณเมย์ทำนะ คุณเมย์จอดรถไว้ข้างหน้าก็ได้แอบๆหน่อย ข้างหน้าดีกว่าคุณเมย์อย่าลงไปเลย
จะ
โอเคตรงนี้แหละคุณเมย์ ได้
มีเรื่องอะไรคะ
คุณเมย์ครับเข้าไปข้างในเนี่ยในฐานผมเนี่ยมันจะมี มันจะมีห้องพยาบาลคุณเมย์ช่วยไปหา item ไว้ระวังคุณเมย์รถมา คุณเมย์ครับ
ค่ะ
ในฐานเนี่ยมันจะมีหลอด ของอย่างหนึ่งในห้องพยาบาลน่ะผมรู้สึกว่าหมอมาร์คเขาทิ้งข้อความเอาไว้ให้ผมว่าเขาเอา item ชื่อว่าหลอดเลือดสีแดงอ่ะอยู่ในฐานอยู่ในห้องพยาบาลคุณเมย์ช่วยหา item ชื่อว่าหลอดเลือดสีแดงให้ผมได้ไหมครับส่วนผมจะไปห้องเซิร์ฟเวอร์
ได้ค่ะ
โอเคคุณเมย์ไป
ได้เดี๋ยวจะรับหน้าที่ค้นหาหลอดเลือดสีแดงให้เองค่ะ
โอเค
เรามาแน่นอน
คุณเมย์ก้มหน้านะ ผมต้องการหลอดเลือดสีแดงครับ โอ้โหคุณเมย์ คุณเมย์ในนี้ครับ เดี๋ยวผมมานะคุณเมย์คุณเมย์ฝากด้วยนะ ถ้าเจอใครแอบไว้นะครับเฮ้ยมีคนมา
ได้ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะแอบไว้อย่างดี
ใครอยู่ในฐานวะ เห็นเหมือนมีคนอยู่ในฐานนะ น่าจะไอ้พร้าวครับ เดี๋ยวผมหาของแป๊บนึงนะ เครื่องไหนวะที่มันกด E ได้ เครื่องที่มันสามารถลบข้อมูล มันจะมีเครื่องนึงที่เราสามารถกด E ได้ เครื่องไหนวะ ใครอยู่ในฐานผมไม่รู้อะ เครื่องนี้เหรอ ได้แต่รอเดี๋ยวโทรหาคุณเมย์แป๊บนึง เฮ้ยมีคนมา มีคนมามีคนมา อาหลิว อาหลิวไอ้พร้าว อาหลิวไอ้พร้าว
จอร์เจียและช่างสีโทรมาว่า
ได้ยินไหมพระ
เออช่างสี
แล้วไงต่อ
คุณโก๊ตคือ ช่างสีมิวจอร์เจียแล้วก็ มูหลานอ่ะโทรมาหาผมว่าชาวลิตอ่ะ มาหาพวกเขา ที่อู่แล้วก็ที่ร้านอาหาร
เราทำอะไรได้ล่ะตอนเนี้ย
อย่าเพิ่งออกไปดีกว่าครับ
เราก็ควรรู้นะว่าสิ่งที่เราควรทำคืออะไรอ่ะ
ใช่เรารู้ว่าเราควรทำไงแต่ว่านะ ตอนนี้พวกนั้นมันอำนาจขนาดนี้แล้วเราจะทำอะไรได้ล่ะหลิว
ขนาดเรา มีกันสองคนตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
โอเค ผมมาเอาหลอดด้วยสีแดงครับแต่ถ้าเกิดได้ข้อมูลก็ดีไป ไอ้พาวมึงอย่ามานะ
เพื่อน
ไอ้พาวมึงอย่ามา
ไอ้เจ้า รู้นะมึงอยู่แถวนี้
ไอ้พาว กูรู้
กูทำเป็นไม่เห็นมึงแล้วกันเพื่อน
เออมึงทำไปไม่เห็นกูนะ
เพื่อน
ว่าไง
กูคิดถึงมึงว่ะ
มึงดูแลตัวเองนะพาว
กูโชคดีนะเพื่อน
มึงอย่าซวยเพราะกูพาวมึงเข้าใจกูไหมมึงอย่าซวยเพราะกู มึงดูแลตัวเองนะพาว มึงอยู่รอดถ้ากูเป็นอะไร กูหันไปมองมึงไม่ได้นะเพราะกูไม่อยากให้ใครเห็นว่ากูคุยกับมึง ดูแลตัวเองนะพาว
เพื่อนกูคิดถึงมึงนะ
กูคิดถึงมึงเหมือนกันพาว ไปแล้ว
โชคดีเพื่อน
คุณเมย์เจอไหมครับ
เจอค่ะใครมา
รีบไปก่อนรีบไปก่อน
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
เมื่อกี้มีคนเห็นชาวลิตแล้วแหละ
ใครอะชาวลิต
เพื่อนสนิทชาวลิตเองอะชื่อพาว คุณเมย์ มานี่
เดี๋ยวข้าเจอแล้วล่ะหลอดเลือดสีแดงเดี๋ยวข้าจะให้ อ่ะเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
ได้ โอ้ขอบคุณมาก คุณเมย์
หลอด คะ
มีข้อความอะไรส่งเข้าคุณเมย์ไหม
ข้อความเดี๋ยว ขอดูก่อนนะ
มีใครนัดให้ไปที่ไหนปะ
มีนะก็คือแบบเหมือนมีคนส่งรายงานข่าวมาว่า
งั้น รีบ
บางโพกับเฮดิสอะนัดเจอกันที่ลานประหารน่ะ
เขาน่าจะให้ผมเราไปด้วยเราไป คุณเมย์ไป
เราจะไปแอบดูกันไหม
ไม่แอบดูเราไปหาเขาเลยเขาพวกเราไป คุณเมย์
ไว้ใจได้เหรอ
รถมารถระวัง รีบไป รีบไปครับปิดไฟขับนะ
ได้ได้ค่ะ รัดเข็มขัดด้วยนะ
รถคันนี้แม่จะขับแรงถึงขั้นผมพุ่งออกกระจกหรอกคุณเมย์
ขออนุญาตขับมันขับได้เท่านี้นะคะ
ไม่เป็นไรคุณเมย์ คุณเมย์เวลาออกรถเราทำเสียงเหมือนเวลาแบบแอร์โฮสเตสจะออกรถหน่อยได้ไหมออกเดินทางอะไรเงี้ย
ตึงตึงตึง เพื่อนผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ รถป้ายทะเบียน 67NLL 512 ได้เคลื่อนตัวออกชานชาลาแล้ว ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดรัดเข็มขัดและตรวจเช็คสิ่งของของท่าน ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอดเลยคุณเมย์
เดี๋ยวขออนุญาต จุดลานประหารที่ว่าเหตุการณ์ที่ถูก นำไปประหาร ใช่ไหมอะที่ว่าชวลิตถูกนำไปจุดนั้นไหม คาดว่าน่าจะเป็นจุดนั้น
อ่า ใช่ครับมีข้อความส่งมาแล้วให้ผมไปที่ร้านอาหาร
ค่ะรบกวนขอเส้นทางหน่อยได้ไหมพอดีข้าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ไปตรงเนี้ยครับ มันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะอย่าเลี้ยวเข้าอู่ล่ะ
ได้ได้ค่ะ
โอ้โห
เอา
เต็ม
เสาไฟเนาะเสาไฟ
เฮ้ย
มันช่างลำบากเหลือเกิน
<laughs> ผมลำโอ้คุณเมย์เปิดกระจกได้ไหมครับ
เปิดแล้วค่ะเปิดแล้วค่ะใจเย็นๆนะคะ
<coughs> โอเคครับ
ลมหายใจเข้าค่ะ
คุณเมย์ ครับ <laughs> ถ้าเกิดวันหนึ่งผมกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมผมจะ จ้างเด็กมาอาบน้ำให้คุณเมย์นะเอาหอมๆเลย
ก็ได้ได้ค่ะดิฉันอาบแล้วนะอาบตรงคลองแต่มันก็ยังไม่หายสักทีอะค่ะ
ครับคุณเมย์ไปอาบน้ำดีๆนะ อ่า
ไม่มีบ้านเลยค่ะตอนนี้คือแบบ ตก
ครับผมเข้าใจครับ
ระกำลำบาก
โอ้ย โอ้ย เอออันนี้น่าจะเหม็นจากรถใช่ไหมฮะคุณเมย์ระวังนะมี
ใช่ค่ะรถเก่าน่ะเดี๋ยวมองซ้ายมองขวากันค่ะ
โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นตึกนี้ไปเลยครับ
จับแน่นๆนะคะ ใจเย็นค่ะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้รถเหมือนจะไม่ไหว
เออ นี่ข้างบนนี้เห็นลุงโป้งเหน่งไหมคนนั้นแหละ
เรียบร้อยค่ะ
ใครอะไร
ถึงที่หมายโดยปลอดภัยค่ะ
เฮ้ย
ได้รับข้อความแล้วผมรู้ว่าพวกคุณต้องกลับมา
เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้ไม่มีใครช่วยผมได้เลยเฮดิส
เห็นไหมล่ะ
แล้วคุณดูป้ายสิ
เฮ้ย หน้าหล่อดีนี่หว่า
หล่อบ้าเลยเลยบางโพ
เพราะอะไร เงิน
แล้วคือ ผมมีเรื่องจะบอกเรื่องหนึ่งอะ ถ้าเกิดวันเนี้ยคุณเมย์ไม่ต้องแอบครับ สิ่งที่ผมจะทำได้
นี่ใคร นี่ใคร
คนนี้คือคุณเมย์ไงที่เป็น ลูกน้องของเฮล่าเมียของซุสอะ แต่ว่า
ใช่
ฮะ
เขาถูกไฟเผาทั้งตัวตอนเนี้ย เขาก็กลายเป็นคนไร้บ้านเขาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันเขาให้ความช่วยเหลือผมเป็นคนเดียวที่ยอมช่วยเหลือผม เฮดิส ผมมีเรื่องรบกวนเรื่องหนึ่งอะ
ว่าไง
ถ้าผมจะจบเรื่องนี้ได้อะ ผมจำเป็นต้อง ฆ่าซุสอะและผม จะอาสาไปฆ่าซุสด้วยตัวผมเอง ผมอยากรู้ว่ามันจะฆ่ายังไงแค่นั้นเองผมเคยพยายามยิงทั้งซุสอพอลโลแม้แต่ตัวคุณเองก็ตามผมก็ยังยิงไม่เข้าเลยผมจะฆ่าซุสได้ยังไง
ก็ดี อืม
เขาว่าท่านเฮดิสต้องรู้
ดีแล้ว ที่มึงพูดมาแบบเนี้ย เพราะตอนนี้กูทำอะไรไม่ได้เว้ย มันระวังตัวกูจะตาย มีแค่มึงคนเดียวนี่แหละ
คุณเคยพยายามจะฆ่าพี่ชายคุณไหมซุสเนี่ย
พี่กูรู้เว้ย ว่าไม่ต้องทำยังไงอ่ะ มึงมั่นใจแล้วใช่ไหม มึงอยากเสี่ยงใช่ไหมชวลิต
ผมไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้พวกผมก็ไม่เหลือ ผมต้องการฆ่าซุสให้ได้
มึงจำให้ดีนะ มึงเอาปืนที่กูกำลังจะให้มึงเนี่ย
ได้
ยิงแม่งให้โดน2 นัด และมึงเอามีด ที่กูให้มึงไปอ่ะ แทงมัน
เร็วรถตำรวจกำลังมา
มึงหลบไปโอ้โห
ทุกคนระวังตัวด้วย
อันนี้คือจุดอ่อน
ผมต้องเอาปืนกับเอากระบอกนี้ยิงมันสองนัดหลังนั้นใช้มีดแทงใช่ไหม
ของซุด ใช่ อย่าพลาดนะ ถ้าพลาดมึงก็รู้มันจะเกิดอะไรขึ้น ปืนนี้ ยิงมัน2 นัด และใช้มีดที่กูให้มึงอ่ะ แทงมัน มันคือจุดอ่อน ข้อเดียวที่พี่กูมี
โอเค ได้ขอบคุณมากเครดิตผมสัญญาว่าผมจะทำให้สำเร็จ
มึงฆ่ามันก็ดี
คุณเองก็รีบหนีเถอะ
โชคดี มึงรีบ
ไปกันเถอะ
โชคดีชวลิต
ไปได้ละเดี๋ยวก็ซวยกันหมด
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปนายรีบไปเดี๋ยวเราต้องรีบไปเราขนของหนี
บางโพนี่คือขนนี่กระเป๋าเสื้อผ้าเหรอ
ใช่ใช่จะย้ายบ้านพานายย้ายบ้านอยู่
อืม มีเสื้อผ้าใหม่ๆเปลี่ยนให้
แย่พอกันอ่ะ
<laughs> เมย์ไหม
โอ้ยไม่ค่อยมีเลยเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวไปหาก่อนข้างทางถ้าเจอเดี๋ยวส่งไปให้
อ๋อฝน
ทำให้สำเร็จนะ
เนี่ยค่ะ
ชวลิต
นะครับนาย
คุณเมย์
คะ
แม่รถเราก็ไม่ต่างกับรถมัน
เราได้ปืนแล้วตอนเนี้ย เราควรเก็บลูกน้องมันก่อนดีกว่าไหม
เก็บลูกน้องเหรอ
ใช่
ได้ค่ะ
คุณเมย์ก็ขับรถวนไปในระยะรอบๆแล้วกัน
ขอโทษนะคะพอดีว่า คอมันแข็งน่ะ
อืม ใครเขายืนสร้างอะไรอยู่ ไปเถอะ คุณเมย์พอจะรู้ไหมว่าร้านมันอยู่ไหน
รู้นะคะอย่างที่เราพูดไปเมื่อสักครู่อะที่ว่า คุโรอะค่ะเซ้งร้านเหล้าร้านเบียร์อยู่ที่ร้านหนึ่งอะ
อ่า ได้งั้นคุณเมย์ขับวนไปรอบหนึ่งแล้วคุณเมย์ถ่ายรูปไว้